เงา สวัสดีค่ะ เราชื่อหมิว เรามีประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับตัวเองจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว สมัยนั้นเรายังเป็นนักเรียนอยู่ เรื่องมีอยู่ว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงแข่งขันทักษะทางวิชาการ เราได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน การแข่งขันถูกจัดขึ้นในตัวจังหวัด อาจารย์ที่เป็นผู้ควบคุมก็พาเราเดินทางไปเตรียมตัวก่อนหนึ่งวัน แล้วเราก็ได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่ เราพักกับเพื่อนร่วมทีมอีกสองคน หลังจากจัดเตรียมทุกอย่างเสร็จ เราก็ไปอาบน้ำ และในระหว่างที่เรากำลังอาบน้ำอยู่นั้นเอง เราก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรแปลกๆ ความรู้สึกในตอนนั้นเหมือนกับว่ามีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ สิ่งที่เราหวาดระแวงที่สุดคือการติดกล้องแอบถ่าย ด้วยความที่ห้องน้ำมีผ้ายางกั้นระหว่างที่อาบน้ำกับชักโครก เราก็เปิดผ้ายางออกแล้วก็ส่องสำรวจไปทั่วบริเวณห้องน้ำ ตอนนั้นเราไม่ได้คิดเรื่องผีอยู่ในหัวเลย พอสำรวจเสร็จผลปรากฏว่าไม่มีอะไร เราจึงกลับเข้าไปอาบน้ำต่อ ในระหว่างที่เรากำลังสระผมอยู่นั้นเอง เราก็รู้สึกเหมือนว่ามีมือใครบางคนกำลังช่วยเราสระผมอยู่ ตอนนั้นเราตกใจเป็นอย่างมาก รีบร้องตะโกนถามออกไปว่าใครน่ะ หลังจากที่เราร้องตะโกนถามออกไปทุกอย่างก็เงียบ เราจึงร้องตะโกนถามเป็นครั้งที่สอง ผลปรากฏว่าเงียบอีกเหมือนเดิม เราจึงรีบล้างแชมพูสระผมออก แล้วก็หันหลังกลับไปมองด้านหลังของเรา ผลปรากฏว่าที่ด้านหลังของเราไม่มีอะไร แต่ที่ผ้ายางมีมือจำนวนหลายมือกำลังทาบติดผ้ายางอยู่ ตอนนั้นเราช็อกสุดขีด และก่อนที่เราจะร้องกรีดออกไปนั้นเอง เงาของใบหน้าใบหน้าหนึ่ง ก็ค่อยๆแนบติดผ้ายางเข้ามา พอเห็นแค่นั้นมีเสียงเท่าไหร่เราก็กรีดออกมาจนสุดเสียง แล้วเราก็นั่งปิดหน้าอยู่ที่มุมด้านในของห้องน้ำ ตอนนั้นเพื่อนในห้องพยายามช่วยกันเปิดประตู หลังจากพยายามอยู่สักพักก็เปิดประตูห้องน้ำเข้ามาได้ แล้วเพื่อนคนหนึ่งก็เอาผ้าเช็ดตัวมาคลุมตัวให้เรา แล้วก็รีบพาเราออกจากห้องน้ำในทันที หลังจากเราเริ่มได้สติเพื่อนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เรากอดแขนเพื่อนแน่น แล้วก็บอกว่าขอไปนอนกับอาจารย์ พอพูดจบเราก็รีบแต่งตัว แล้วก็เก็บของออกจากห้องไปขอนอนกับอาจารย์ในทันที เพื่อนทั้งสองคนเห็นท่าไม่ดีจึงย้ายมานอนกับอาจารย์ด้วย แล้วอาจารย์ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เราจึงเล่าทุกอย่างให้อาจารย์กับเพื่อนได้รับฟัง พอเราเล่าจบ อาจารย์ก็พูดขึ้นมาคำเดียวเลยว่า พวกเราทั้งสามคนมานอนกับอาจารย์นี่แหละ นอนอยู่ด้วยกันหลายคนสบายใจมากกว่า แล้วคืนนั้นเราทั้งสามคนก็นอนอยู่ที่ห้องของอาจารย์ พอถึงเช้าเราก็รีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็เช็คบิลออกจากโรงแรมในทันที หลังจากเรื่องราวในครั้งนั้น เราก็หลอนในการเข้าพักโรงแรมหรือรีสอร์ทมาจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หากผู้อ่านถ่ายทอดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ